สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่อง TheLuckyman โชคดี Channel นะครับ วันนี้ผมจะมาบอกว่า ช่องของวันฉลอง โดนแฮกนะครับผม สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่อง TheLuckyman โชคดี Channel นะครับ วันนี้ผมจะมาบอกว่า ช่องของวันฉลอง โดนแฮกนะครับผม ช่องตอนนี้ ช่องของพี่หลองโดนแฮกนะครับ ช่องนั้นมีคน ติดตามอยู่ประมาณ 40,000 กว่าคนนะครับ ได้โดนแฮกนะครับ ผมไม่รู้ว่ามันแฮกได้ยังไงนะครับ ก็ผมลองเข้าไปดูก็ มันขึ้นว่าแบบ เจ้าของบัญชี ปิดการ ใช้งานอะไร YouTube อะไรสักอย่างนี่แหละครับ ผมก็พยายามเข้าไปกู้เข้าไปอะไรแล้วครับ ตอนนี้ก็ต้องรออีกประมาณ 2-3 วันครับ ถึงจะรู้ว่ามันกู้ได้หรือไม่ได้นะครับ ก็พี่หลองแกเสียใจมากเลยนะครับ แกพูดว่าแบบเสียดายอ่ะ พูดง่ายๆแบบน้ำตาแกไหลเลยอ่ะ คนกดไลค์ก็ยอดซับก็ประมาณ 40,000 กว่าคนแล้วเกือบ 50,000 แล้วนะ ผมก็ ไม่รู้จะทำยังไงนะครับ เข้าไปซับแล้วแบบเข้าไปกู้เข้าไปอะไรแล้วแบบ มันยังกู้ไม่ได้ครับ ว่ามันคล้ายๆว่าคลิปมันโดนลบหมดเลยนะ แล้วก็คนติดตามนี่ก็แบบ หายหมดเลย คนติดตามหายหมดเลย แต่ตอนนี้ก็ พี่หลองเขาได้เปิดช่องใหม่แล้วนะครับ ช่องชื่อช่องว่าวันฉลองแซ่บเวอร์ ก็ใครที่ติดตามแกช่องเก่าก็มากดช่องใหม่ได้ตรงนี้นะครับนี่ วันฉลองแซ่บเวอร์นะครับ ช่องเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับ ก็เสียใจนะครับผม ช่องนี้ก็โหช่องแกก็คนติดตามเยอะมากนะ 40,000 คนถือว่าเยอะนะ เยอะมากครับไอคนที่แฮกก็ แฮกไปก็ไม่รู้มึงแฮกไปทำไมอะ แฮกไปก็แบบแฮกไปก็ไม่ได้เอาช่องเขาไปใช้แฮกไปก็ไปลบช่องเขาทิ้ง ไม่รู้จะแฮกไปเพื่ออะไรไม่รู้ บางทีอ่ะการแฮกนี่มันมีแบบ หนึ่งเลยนะครับ การแบบคล้ายเขาว่า อีเมลรหัสผ่านอีเมลนี่ของเรามันง่ายเกินไปคนเขาอาจจะเดาได้ แบบช่องของผมนี่ช่องผมคือแบบผมเปลี่ยนอีเมลทุกเดือนนะครับ ผมเปลี่ยนอีเมลแบบทุกเดือนเลยแบบว่าให้คนแบบ จำไม่ได้บางคนบางทีผมยังลืมเลยผมยังจำไม่ได้เลยบางที เราต้องเปลี่ยนอีเมลทุกเดือนนะครับเพื่อกันคนแฮกอย่างนี้ แล้วก็ถ้ามีลิงก์อะไรส่งมาเนี่ยบอกว่าให้เรากดยืนยันนู่นนี่นั่นในอีเมลเราไม่ต้องไปกดนะครับ ปล่อยผ่านไปเลยครับหรือว่าเราลบทิ้งแจ้งเป็นถังขยะไปเลยก็ได้ครับ กันคนแฮกด้วย ถ้าเผลอเรากดพุกเข้าไปทุกอย่างนี้ แล้วมันจะแบบถ้าช่องเราโดนแฮกขึ้นมานี่กว่าเราจะเริ่มนับหนึ่งใหม่มันก็ยากนะ เราจะเริ่มทำอะไรใหม่มันยากนะครับ มันก็แบบเสียเวลาเราอะ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ก็ใครที่จะกดติดตามพี่หลองก็ มีช่องใหม่แล้วครับช่องพี่หลองแซ่บเวอร์นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้นะครับฝากกดติดตามแกด้วยนะครับ ก็ช่องเก่า ใครที่ไม่เห็นช่องเก่าแกก็ช่องแกบินไปแล้วนะครับช่องแกโดนแบนไปแล้วครับไม่ใช่โดนแบนหรอกว่าโดนแฮ็กครับโดนแฮ็ก อาจจะมีคนแฮ็กของแกหรือว่าอย่างนั้น ผมก็ไม่รู้นะครับ แต่ แกบอกให้ผมมา กู้คืนผมก็พยายามกู้อยู่ ส่งไปที่ อะไรอะ support ของYouTube นะครับไม่รู้ว่าเขาจะแก้ได้หรือเปล่าครับ ก็ ใครที่ถามหาช่องเก่าของพี่หลองก็ไปแล้วครับ บินไปแล้วนะครับ ก็ฝากกดติดตามช่องใหม่แกด้วยแล้วกัน สำหรับนี้ก็ ใครที่เข้ามาดูของผมก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง TheLuckyman โชคดี Channel ด้วยนะครับ ช่องนี้ คงไม่มีการบินแน่นอนนะครับ <laughs> ก็ฝากไว้แค่นี้ครับช่องพี่หลองโดนบินไปแล้วนะครับผมสวัสดีครับ